กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้วในป่าอันกว้างใหญ่แห่งนี้ มีกระต่ายตัวหนึ่งที่มีความเร็วเป็นอย่างมาก ไม่มีใครเคยเอาชนะได้เลยมาก่อน แต่ด้วยความโอ้อวด อีโก้สูงเกินมาตรฐาน เกินความจำเป็น จึงทำให้สัตว์ต่างๆในป่าเริ่มหาวิธีสั่งสอนเจ้ากระต่ายตัวนี้ จนกระทั่งได้มี
ได้มีเต่ามาขออาสาสั่งสอนเจ้ากระต่ายตัวนี้ จึงได้มีการจัดแข่งขันอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้
คิดว่าจะสู้ได้เหรอวะ เอ้ยจะเอาอะไรมาสู้วะไอ้นี่
เดี๋ยวเจ้าก็รู้เอง
Three, two, one, go!
<laughs> ไอ้เต่าบ้าเริ่มตามฉันไม่ทันหรอก ฉันนอนพักหน่อยดีกว่า <laughs> อืมเออเออเออ เออ ฮะ
วู้ฮู้เย่เย่
ในท้ายที่สุด สัตว์ต่างๆ ได้เฉลิมฉลองชัยชนะเต่าอย่างมีความสุข
โดยข้อคิดของเรื่องนี้คือไม่ดูถูกความสามารถผู้อื่น และความประมาทนำมาซึ่งความเสียหายต่อตนเองครับ และขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ